เออขายครับขายขายเหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่เลยใหม่ ผลไฟ ระดับ final ราคาถูกซื้อได้ ง่ายชัวร์เฮ้อซื้อได้ได้ชัวร์ครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A One Piece Game อีกแล้ว ยอดดีอะยอดดีเลยกลับมาแม่งเลย วันนี้ครับผมเราจะมาสอนหาเพชรง่ายๆครับผมและสอนปลดล็อกครับผม เพราะว่าบางคนเพชรจะตันอยู่ที่ 35,000เอาล่ะ เราจะมาสอนปลดล็อกกันนะว่าทำยังไงให้เพชรมันได้ขึ้นเรื่อยๆๆๆๆๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและไปกันเลยไป เอาล่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผม dungeon กดผิดปุ่ม ปึ้งอ่ะ dungeon ที่แนะนำครับผม Summer Beach dungeon นี้ครับผมจะแนะนำสำหรับฟาร์มเพชรและฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรที่ปลดล็อกเนาะจะเรียกว่าที่ปลดล็อกก็ได้ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Poneglyph ก็ได้ ใช่ครับผมเราต้องมี Poneglyph เพื่อปลดล็อกเนาะซึ่งดัน Summer เป็นที่ที่ดีมากในการฟาร์ม ทั้งเพชรและที่ปลดล็อก หรือถ้าคุณนั้นแข็งแกร่งมาก คุณสามารถไปฟาร์มดันนี้ได้ครับผม Dead Island นะผม ดันนี้จะฟาร์มเพชรได้ดีเหมือนกันนะผม อยู่ด้านบนเนาะก็เลือดบอสก็ค่อนข้างอึดไปในตัวด้วย แต่ก็ฟาร์มดีใช้ได้ ฉะนั้นก็มาได้ละกันถ้าคุณคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งแล้วแข็งแกร่งต้องแข็งแกร่งประมาณไหนขอ damage สักประมาณ 3,000 ถึง 10,000 ล้านได้ ก็มาดันนี้ได้แล้วครับผม อาจจะใช้เวลาหน่อย 3,000 ถึง 10,000 ล้าน แต่ถ้าเกิน 10,000 ล้านแล้วก็ดันนี้ก็ชิวๆเลยเนาะเอาล่ะไปที่ Summer Beach อีกครั้งครับผม กดผิดปุ่มแม่งเลย เออกลับล่างก่อน เออโอ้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 ดิ้นเลยดิ้นเลย โอเค มาที่ดันนี้ครับผม Summer ให้เราลงครับผมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อได้ของเนาะซึ่งเอาของไปทำอะไรมาตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นที่ที่จะทำให้คุณนั้นได้เพชรเยอะและมากมายยิ่งขึ้นนะผม เราจะได้นี่เลย Poneglyph 40%เนาะ Accessory Chest 20% Item Chest 20% Artifact Chest 5% ค่า Curlu Mouse 5%และใคร Climate Tag 3%ซึ่ง Climate Tag มันก็ไม่ได้ดีเดอะไรขนาดนั้น สิ่งที่เราต้องการคือ Poneglyph คุณจะหาแบบทรมานโดยการนั่งหาทีละเซิร์ฟทีละเซิร์ฟก็ได้ หรือคุณลงดัน Summer และเอา Summer Point มาซื้อ Poneglyph ก็ได้เช่นกัน ซึ่งใช้กด spin เนี่ย ใช้ครั้งละ 70 เนาะซึ่งกูมี 3,600 และใช่ครับผม กูนั้นมีอยู่ 512 Poneglyph แล้ว แล้วเราจะเอาไปแลกที่ไหนล่ะ ถ้าอยากปลดล็อกเพชร อยากเอาเพชรเนี่ย อยากใช้เพชร จะไปแลกที่ไหนตามมา กดปุ่มเลยจึก ให้เราไปครับผม เกาะทะเลทรายอยู่ไหนวะ จำไม่ได้ซะด้วยว่าทะเลทรายอันนี้ใช่ไหม New Arabasta ใช่ New Arabasta เอาล่ะพอเรามา New Arabasta ครับผม ให้เราเดินมาตามนี้เลยเนาะ ดอกแดกดอกแดกมา และเราจะมาเจอกับตัวที่จะทำให้เราปลดล็อกเพชรได้ครับผม Poneglyph Merchant นะผม คุยไป มันจะปลดล็อกเพชรให้เราครับผม นี่ตามนี้เลย ซึ่งเพชรของกูตันอยู่ที่ 410,000เราจะปลดล็อกได้ทีละเท่าไหร่ กด 10 ครั้งไป ใช่แล้ว 10 Poneglyph ได้มา 10,000 นั่นก็หมายความว่า 1 Poneglyph ต่อ 1,000 เพชร ถูกไหม ใช่ 1 Poneglyph ต่อ 1,000 เพชร เอาล่ะ มีอยู่ 500 กูก็ยัดสักประมาณเท่าไหร่ดีวะ 600,000แล้วกัน 600,000ไม่เยอะ ไม่เอาเยอะ ไม่เอาเยอะ ประมาณ 600,000เนาะ ตอนนี้ผมก็จะเก็บเพชรได้มากสุดถึง 600,000 เพชรแล้วนั่นเองเนาะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะ มันง่ายๆอยู่แล้วสุดหล่อจ๋า เกมนี้มันง่ายๆ เฮ้อ แจกของเยอะตอนที่คนเล่นน้อย แจกของน้อยตอนที่คนเล่นเยอะ นี่แหละเกมดีๆ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการฟาร์มเพชรง่ายๆ และการหา Poneglyph มาปลดล็อกช่อง ก็ง่ายๆเช่นกัน ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้เรามีเท่านี้ บ๊ายบาย จุ๊มว